ค่ะ มาดูเรื่องของหลุมหลบภัยกันหน่อยนะพี่น้องนะคะ ก็ มีชาวบ้านเนี่ยที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะเขาก็ออกมาเรียกร้องให้ทางจังหวัดแล้วก็ภาครัฐเนี่ยช่วยเร่งก่อสร้างหลุมหลบภัยให้ครบทุกหมู่บ้านกว่า 180 หลุม เพราะว่ายังไม่มั่นใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ก็ยังคงมีทหารไทยแล้วก็กัมพูชาเนี่ยตรึงกำลังอยู่นะคะ ก็ล่าสุดเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นายธานีสามารถกิจนะคะ ก็ออกมาชี้แจงนะคะ ถึงเหตุผลบอกว่าจังหวัดเนี่ยก็ทำความตกลงกับเจ้าของพื้นที่ที่อนุญาตให้ทำการก่อสร้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่งเรื่องไปยังสำนักนายกรัฐมนตรีอย่างเร่งด่วนแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการรอการพิจารณาอนุมัติงบประมาณจากกรมบัญชีกลางนะคะ ที่ว่าต้องใช้งบประมาณ 18 ล้านบาท ก็จะใช้งบก่อสร้างเฉลี่ยหลุมละกว่า 100,000 บาทนะคะ เชื่อว่าน่าจะได้อนุมัติงบประมาณในไม่ช้านี้นะคะ บอกว่าถ้าเกิดว่ากรมบัญชีการเนี่ยเขามีการอนุมัติงบประมาณ จังหวัดก็จะสั่งการให้อำเภอดำเนินการจัดหาผู้รับเหมาก่อสร้างได้ทันทีเลย ก็จะใช้ผู้รับเหมาหลายรายกระจายลงในพื้นที่นะคะ เพื่อการก่อสร้างจะได้แล้วเสร็จโดยเร็วตามที่ชาวบ้านต้องการนะคะ บอกว่าตอนนี้สถานการณ์ถึงแม้ว่าจะสงบแล้วก็ไม่มีเสียงปืนจากการสู้รบของกองกำลังทหารทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็จะให้ประชาชนเกิดความมั่นใจในความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีการสร้างหลุมหลบภัยเนี่ยเพิ่มเติม แต่ว่าก็คงต้องรองบประมาณสักหน่อยนะคะ